ปาด เอาเบิ่งเอาเบิ่งผู้นี้ครับ <coughs> โอ้ย คุณนายยับจังน้อยนะคุณนาย ให้ท้ายเอาหน่อยจักบาทเด้อ อืมมันย้อนแสงในยังไงครับ กุดพัดเฉียวโอ้โห อ๋อ โอ้โห สุดยอดครับพูด ปาด โอ้ก็อยากลงไปได้ดิ เอาเอาขึ้นมาตะโขกแล้วครับอุ้ยเอาขึ้นมาบ้างนะ ปาด กุดพันเฉียวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เพื่อนเอาขึ้นมาตะโขกครับ โอ้โห มาครับมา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  จวดขนาดเลยบาท เอาแน่จักบาทได้นี่ ครับผม
ได้ปะล่ะ
อุ้ย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบื้องข้างบนครับ มาเลยครับ
ขึ้นก่อนครับ
เสียนมาจากทางไหนนอ
โกสุมครับ
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามดอกเดียวครับ เขาเอิ่นว่า
ว่าเดียวบ่นี่
อืม
บาทเดียวครับเอาว่างนี่ก่อนครับ
เขาว่าดอกดอกเดียวก็เสียวได้โอ้โห
ปาติโตแม่
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมันต้องโกสุมเนาะ
ครับผม
โอ้โหครับเบิ่งที่อะไรครับดอกเดียว
อันนี้รอบสองครับรอบแรกที่เอาขึ้นมาอันกระสังใหญ่นั่นแหละ
คอยโอ้รอบนั้นบ่
แมนครับรอบแรก
อืม
ยืนฟังครับ
ยินฟังบัตรสองร้อย จักสิว่าจังใด อุ้ยเบิ่งป่าอีกำครับไปถูใหญ่
สมกับมุดยาก
เลิกปานใดมองหัน มองหันเลิกปานใด
ขอนย่างครับ เป็นขอนเลยครับ
ขอน
แม่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมีขอนอยู่
โอ้สุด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 เลยครับ
มาดีสิจังไดบัด
เอาจอมขึ้นปวดได้อยู่
เอาจอมขึ้นแล้วบัดเอาจอมขึ้นต้นไม้เลย โอ้โห
อันเนี้ย
โอ้โห
อันเนี้ย ผู้ผู้อันผู้ใดสิซื้ออันมาปลดเอาเด้อปะตอง
คือว่าคือว่าสุดยอดนะครับ
มันคักบ่บาน
ว่าโผดว่าโผดฉัน นี่แม่อันซ้อนอุ้ยอุ้ย
โอ้ใหญ่ครับปลาโจกปลาโจกไมแต่ตัวใหญ่ๆครับ
ปะโจก
ปลาตองก็งามปลานกเขาก็งาม
จุ่มบ่อยู่ไสล่ะฉันมาโพดแท้
ต่อย่างครับ
โอ้โห
จะขาดออกกับว่ามันหน่อยตัว
แม่นวะ
ขาดออกมัน สู่คน
อืม
บ่เอ็นเกี่ยวนี่แล้ว
เอ็นเกี่ยวธรรมดาครับ
บ่หาแต่พี่อีดอกคันเสี้ยนเหีย เสี้ยนอีหลีบ่ต้องเรียนพี่อียาก อุ้ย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 
คือต้องอธิบายคือ เอ็นเจียวนี่ก็เป็นแหอ่อนนะครับนะสำหรับปลาปลาพวกที่ของเงียงของหยังนี่ คือยังวานมักพวกปลากดไปยังได้เปรียบ
จะขาดออกสามตัวเนาะปลาตองไก่ไง
เอ็นเจียวนะ จะต่างจากเอ็นปอน ก็ข้าเจ้าก็ได้เลือกใส่ที่จิตุ่มด้วยถ้าเป็นปลาธรรมชาติพวกมีเงียงมีหยังคือปลาโจกปลาหยังนี่ก็น่าจะของครับ ของแหดี งามครับ มันที่ละครับ
ปลาจอกใหญ่หลายตัวอยู่ครับปลากดใหญ่ก็
โอ้โห
อู้ต้มแซ่บ
มีครับ
อืมมึงนี่จะไปแต่มีแต่ไปจอกเด้นี่
มี
นี่เพิ่งตัวนี้แล้วนี่
หลักๆมันปลาจอกละหลายมันเลยปลดยากนะปลาจอกไงล่ะแฮ
ใหญ่
อืมอัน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 มันแผงหลังมันเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดครับ สุดยอดเซียนจากโกสุม โกสุมพิสัย
พระเอก วันนี้
แก้วอีหลี
เสี้ยนเตะขายแหกู